New Mazda CX-5 Generation ปี 2025 มีอะไรที่แตกต่างและเปลี่ยนแปลงไป วันนี้พี่หน่องจะพาไปชมนะครับ ก่อนอื่นเริ่มกันที่ราคาเลยนะครับ ราคาที่มีการปรับเปลี่ยนจากราคาเดิมอยู่ที่ 1,499,000 ตอนนี้ปรับลดมาถึง 200,000 บาทนะครับ เหลือราคาอยู่ที่ 1,299,000 เท่านั้นเอง และสีที่เพิ่มมานะครับใน Generation ปี 2025 คือมี 2 สีนะครับ คือสีที่อยู่ด้านหลังนี่เลยคือสีเทานมเป็นสีใหม่ และสี Platinum Cross ที่เพิ่มมา 2 สีใน Generation ปี 2025 นะครับ และสิ่งที่เพิ่มเติมมีอะไรบ้างครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้นะครับตะแกรงรังผึ้งจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปนะครับ ภายในจะเป็นสีดำเงานะครับทำให้ดูหรูหราและพรีเมียมเพิ่มมากขึ้น และก็ตัวเส้น Signature Wing จะมีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ไฟหน้ายังเป็นโปรเจคเตอร์ LED เป็น Adaptive เหมือนเดิมนะครับ แต่รูปแบบไฟมีการปรับเปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้จะมีเส้น Signature แบบ 2 ชั้นนะครับ คล้ายๆตัว C นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ Daytime Running Lamp นะฮะ ครับในส่วนของล้อนะครับยังเป็นล้อแม็กขอบ 19 เหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนลวดลายนะครับ เป็นแบบ two-tone ทำให้ดูมีความหรูหราพรีเมียมมากกว่าเดิมครับและที่ด้านท้ายที่มีการปรับเปลี่ยนที่เห็นได้ชัดก็คือรูปแบบไฟท้ายนะครับ มีการปรับปรุงใหม่เปลี่ยนแปลงทำให้ดูหรูหราแล้วก็มาพร้อมเส้น signature ที่รับกับไฟหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก่อนหน้านี้นะครับ และรุ่นนี้ยังมีในส่วนของตัว Kick Sensor ให้แล้วนะครับ ปกติแล้วนะครับ เปิดประตูท้ายด้วยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ จะเปิดได้ 3 ตำแหน่งคือเปิดจากด้านใน เปิดจากกุญแจ และเปิดจากด้านหลังด้วยระบบ Keyless Entry และรุ่นนี้ยังเพิ่มมาในส่วนของ Kick Sensor สามารถใช้เท้าในส่วนของตัวเปิดประตูท้ายแบบไฟฟ้าได้อีกนะครับ ครับและนี่เป็นหนึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นมาครับเดี๋ยวไปชมด้านในครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าครับไปครับ ครับและระบบที่มีการเพิ่มเติมนะครับที่พวงมาลัยนะครับก็คือ Mazda Radar Cruise Control with Stop and Go นะครับรุ่นนี้จะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งแล้วนะครับและยังมาพร้อมกับตัวขับเคลื่อนตามรถคันหน้าด้วยนะครับสามารถตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ถึง 4 ระดับนะครับ ตรงนี้ครับมี charger wireless แบบไร้สายให้แล้ว ครับเป็นไงบ้างครับกับราคาที่ปรับลดลงถึง 200,000 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาเหลืออยู่ที่ 1,299,000 และได้ออปชั่นเพิ่มเติมดีๆ เมื่อสักครู่ที่พี่หน่องได้แนะนำไปนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้ข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักหาพี่หน่องหรือโทรหาพี่หน่องได้เลยนะครับ 0864459865 อกหักให้เดินเข้าป่าจะซื้อมาด้าให้มาหาหน่อง
อกหักให้เดินเข้าป่าจะซื้อมาได้ให้มาหาหน่องถูกใจก็ต้องรีบจอง
ขอบคุณครับ
ถ้าอยากทดลองให้นัดหมายจะเฟซมาจะโทรมา inbox มาหรือว่าอะไรจะบอกให้รู้